สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ราชินีถือดาบ ส่วนเขาได้ Chariot ขึ้นมากับหัวนะ ราชินีถือดาบนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ เป็นวันที่ได้ตัดสินใจอะไรที่เด็ดขาดนะคะ แล้วก็ผลของการตัดสินใจเนี่ยจะออกมาทิศทางที่ดีด้วย อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ย Chariot กลับหัวแล้วแปลว่าอะไรที่เคยเป็นปัญหาระหว่างคุณสองคนน่ะที่เป็นกำแพงในใจของเขาอะเมย์มองว่าเขาจะมีการปรับตัวเพื่อคุณนะคะ เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น คุณได้ไพ่ Red Flag ตรงนี้หมายถึงว่าคุณสองคนตระหนักดีแล้วค่ะว่าอะไรคือปัญหารากฐานของเอ่อเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดี แล้วคุณก็แก้ให้ตรงจุดนะคะ unlikely เป็นไปได้สูงเหมือนกันว่าที่ผ่านมาคุณสองคนมีปัญหาความรักกันอะเป็นเพราะเข้าใจผิดกัน แต่วันนี้เป็นวันที่คุณรู้แล้วนะคะว่ามันคือเรื่องเข้าใจผิดหรืออะไรแบบนี้ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้น มันมีการปรับตัวและมีการตัดสินใจที่จะไปต่อนะคะ